ห้าสิบห้า สาขามีตรงไหนทั่วประเทศไหมคะ
อืม
ตอนนี้เราสาขาส่วนใหญ่ครับเราจะอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลครับแล้วก็เรามีต่างจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆยังไม่ไกลมากครับยังมีอยุธยามีสระบุรีมีชลบุรีนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังจะเตรียมเตรียมเปิดที่ขอนแก่นครับแล้วก็สาขาที่เพิ่งเปิดไปก็มีที่ไกลที่สุดของเราคือเชียงใหม่
อืม
อืม
ครับ
ถามนิดนึงในช่วงโควิด
ครับ
โดนบ้างไหม
โอ้โหเละเทะครับเรียกได้ว่า
เละเลยเหรอ
เรียกได้ว่าเจอศึกหนักมากครับเพราะว่าร้านเราเริ่มขยายในห้างเยอะขึ้นแล้วครับตอนแรกเริ่มปิดเป็นโซนก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มขายไม่ได้เลยชินคันเซ็นใช้วิธีการที่ว่าพอขายในห้างไม่ได้เลยครับชินคันเซ็นใช้วิธีการเราเปิดเป็น Cloud Kitchen ครับตอนนั้นลงโซเชียลเนอะให้ลูกค้าช่วยหาพื้นที่ให้หน่อยในพื้นที่บริเวณนี้เพราะว่าเราโดนปิดขายไม่ได้ในห้างครับเราเลยต้องไปเช่าพื้นที่นอกห้างแล้วก็เปิดขายแค่เฉพาะ
อืม
Delivery ครับ
อืม
ครับตอนนั้นก็โชคดีมากที่ลูกค้าให้การตอบรับ Delivery ค่อนข้างค่อนข้างดีครับ
ครับ
แล้วก็ ยอดขายตอนนั้นเหมือนแบบได้ Delivery มาแทนยอดขายที่เป็นแบบ Dine In เยอะมากๆเลยครับ
ครับ
อืม
ก็เลยรอดช่วงโควิดมาได้ครับเพราะช่วงโควิดเราเราไม่ไม่ลดพนักงานครับ
กำลังจะบอกว่าเออช่วงโควิดพอเราไม่ต้องใช้พนักงานเราก็จ่ายเงินเดือนน้อยลงเปล่า
เท่าเดิมครับ
เรา คงพนักงานเท่าเดิม
ใช่ครับดังนั้นโจทย์ของเราคือเราต้องหาเซลล์ให้ได้ยอดขายให้ได้ที่จะมา
โอ้
cover แบบค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นกับที่พนักงานยังคงเท่าเดิม
อืมโอ้โหรอดมาได้เลย
มิ้งแบบให้โจทย์การบ้านอาดีไปว่าจะต้องหาเมนูที่ขาย Delivery ให้ได้แล้วต้องคิดคืนนั้นวันรุ่งขึ้นกราฟิกมาถ่ายรูปถ่ายรูปวันอีกวันหนึ่ง launch product ออกมาแล้วเนี่ยครับแล้วก็เป็น product ไข่ดองซึ่งเป็น
อืม
product ที่ยังขายดีอยู่ตอนนี้ของชินคันเซ็นครับ
อืม
ครับ
คืออะไรนะคะ
เป็นข้าวหน้าไข่ดองครับ
ไข่ดอง
ใช่เป็นแซลมอนแล้วก็เอาไข่ดองมาโรยครับแล้วก็ทานกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงไข่ถามนิดนึง
ค่ะ
ไอ้ไข่ปลาทั้งหลายเนี่ยเรามีวิธีดูไหมเพราะตอนนี้ไข่ปลาที่มันเป็นเม็ด
อ่าไข่ปลาแซลมอนใช่ไหมครับ
เออไข่ไข่ปลาเออไข่มีปลอมใช่ไหม
ไข่ปลาปลอม
อืมไข่ปลาปลอมมันจะค่อนข้างแบบเป็นเม็ดกลมๆแบบมันจะกลมแบบกลมเลยอะครับ
อืม
ใช่แล้วก็ถ้าชิมไปผมว่าคนที่ชิมก็น่าจะรู้ว่าของแท้ของปลอมครับ
แต่แต่เราเนื่องจากแหล่งที่เรารับวัตถุดิบมาได้มาตรฐานอยู่แล้วถูกไหมคะ
คืออย่างอย่างของเราเวลาสั่งวัตถุดิบอย่างไข่ปลาแซลมอนเราจะมาจากญี่ปุ่นครับก็ส่วนมากจะมาจากโซนฮอกไกโดอะไรครับก็คือเวลาเวลาส่งมาก็จะต้องมีใบแบบใบ certificate ว่าแบบไข่ปลาแซลมอนผลิตจากที่ไหนจังหวัดอะไรในญี่ปุ่นอะไรครับแล้วก็แบบคุณภาพมาตรฐานอะไรเป็นยังไงอะไรครับจะต้องมีตัวนี้มาให้เราดูก่อนครับ
อื
อืมอนาคตจะไปจบลงตรงไหนหรือว่าจะไปเรื่อยๆเข้าตลาดหลักทรัพย์ไหมฮะ
ม
เราเคยคุยกันครับว่าเราอยากมีชินคันเซ็นทุกจังหวัดครับคุณอา
อืม
หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าศักยภาพของชินคันเซ็นเราสามารถเปิดได้ได้ได้ในประเทศไทยเนี่ยทุกๆจังหวัดเลยครับแล้วก็อีกแผนหนึ่งก็คืออยากจะไปต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับก็มีเล็งๆกันไว้แล้วก็มีคุยๆกันไว้ว่าอยากไปประเทศไหนบ้างแล้วครับ
อืม
โอ
โอ้โห
้
โกอินเตอร์แล้ว
โอ้
เคยมีคนญี่ปุ่นเข้ามานั่งกินแล้วเขามีวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงไหม
จริงๆก็เคยเคยมีคนญี่ปุ่นมานั่งกินเหมือนกันครับแบบหรือว่าซัพพลายเออร์มากินเงี้ยส่วนมากเขาก็จะแบบว่าบอกว่าเอ้ยทำไมเราถึงขายราคานี้ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แบบบางทีขายถูกกว่าที่ญี่ปุ่นที่เป็นแบบสายพานอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะฝีมือของคนไทย